ดีครับผม พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผมคือเก่าครับผม พรานแบงค์คนหมานเหล็กในครับ กับทีมงานเหล็กใน มีมหาโหดครับผม ว่าจะให้ขึ้นต้นโหดๆ จักรัง ก็ว่าก็บ่ขึ้นว่าซั่น ว่าน้ำหนักน้อยโพดว่าซั่นพี่น้อง ครับ พรานมอดกำลังแต่งโตรอครับ ย้านผึ้งตอดว่าซั่นพี่น้อง นะครับ เบิ่งแม่กินน้ำไปหวานพี่น้อง มาลองมาเข้ามาเบิ่งก็เห็นต้นหนึ่งคือต้นงิ้ว กระจายพรานมอดนะครับผม ขึ้นฮังนี่ ฮังบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เกิดฮังน้อยๆ แต่ว่าอาจสิเป็นแบบจิ๋วแต่แจ๋วก็ได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าพื้นที่นี้เขาก็เพิ่งเห็นฮังแรกอยู่แล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเบิ่งผึ้งเลยครับผม ครับ อยู่ต้นงิ้วนี่แหละพี่น้อง น้อยๆ ครับผม ครับ กิ่งมันใหญ่ดีพี่น้อง เดี๋ยวที่ขึ้นไปเบิ่งน้ำเบิ่งฮังว่ามันสิเป็นราวใดพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวตีถอยให้พรานมอดครับต้นนี้ละ ตีถอยให้หงายท้องให้จังไดดูพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นรอเบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวผมจะมานั่งถ่ายอยู่ใต้ง่ามนะครับ เดี๋ยวนี่ที่นั่งอยู่ง่ามนี่ละ เดี๋ยวให้พรานมอดขึ้นไปต้นกิ่งพุ้น บัดนี้ก็ลงมาต่อทนอยู่ใต้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ไปครับผม ลุยเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง ขึ้นมาฮอดทั้งต้นแล้วเรียบร้อย จักสิเป็นแบบใดพี่น้องก็รอลุ้นเบิ่งเอาครับผม
ป่าเยอะจักโลนึง
ให้พรานมอดขึ้นเอา ตีถอยกระดอดกระดอดกระดอดขึ้นไปเรื่อยครับผม ก็ผมรอเป็นกำลังใจอยู่ทางใต้ครับ
แดงยังมาก อู้ หมดแดง
กล้องอาจจะสั่นๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อ
เกือบเต็มเลยพี่ อู้ หมดแดง
กำลังถางเครือพี่น้อง
จักถึงหมดเลย โอ้
ครับ นายพรานปัดกิ่งไม้มาถมไว้เบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก็บ่คักบัดนี้ ว่าน่าสิพอได้อยู่ว่าซั่น นะครับผมหางขาวๆ ลมไปแฮงเลยพี่น้องเด้อ
มีคนตักของอยู่ดอก โอ้โห ใหญ่ๆครับผม อึ๊บพานมอดเชิงลีลาไม่กล้าออกอะไรพี่ เชิงหลบรวบ
เดี๋ยวบ่หูดอกพี่น้อง
เด่นอยู่ครับ เออ ตอดครับผม หวงครับ
บ่แม่นหวงหรอกพี่น้อง อยู่น้ำมันโดนแล้ว
อ่ะไล่ไม้ครับผม พอจะเอาควรใส่มันก็ตอดครับ
กำลังกินหมอนนี่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้พานมอดปาดกินไปพี่น้อง แกะให้เนียนเลยนะ
โอ้ตอดมือเจ็บ มันตอดมือครับเจ็บ
มันล้มฝนล้มแดดล้มหนาวล้มหงครับผม อากาศแปรปรวนครับ
ลมแรงครับผม เรื่องดุนี่ธรรมชาติแหละตอนนี้
นายเคยที่ชอบจะเป็นศพ เคยจะเป็นศพอ่ะ
แม่บ่ยอมออก
โอ้เดี๋ยวมา ถ้าปากถึงสูงมาดำเฉย ไหนถึงขีดเลย
โอ้ลม ตอดมือ โอ้ยสำนีก็ตอดกัน ทีมงานหมานเหล็กใน ตอดชิบหาย
นี่เจ้าสองคน สองคนกับพี่น้อง นี่มันแต่เขาหูดีไปที่ไหนเลย
แมงวันมาสั้น
3 นิ้วเลยนะ
ปล่อยไปอีกเนาะ
ห่างจากหัวดำห่างจากที่ถอดมา3 นิ้ว 3 นิ้ว
โอเค
เนื้อดูดี นี่เลย โอ้ที่กันแล้วที่มา จากบนลงมาทางสูง
มีอะไรวะ
ที่ต่างจากลงมาทางสูง
นี่บ่
นั่นแหละคือไปที่เออนั่นแหละ
นี่นะ
ไปที่ตรง นะ
ต่อละผู้คนกับปาดบ่คือกันนะครับ
มีซอยหมูพี่น้องมันได้ขาดมีซอย มันมีปาก
บางนิดบางหน่อยก็จะว่ากันเด้อ หากินไว้ก็
มันจะเปิด
อยู่บ่
อยู่ที่
<laughs> นานเด้อเด้อพี่น้อง
สิ่งใหญ่ สวยงามพี่น้อง
ยามลงก่อน ทำแรงก็บ่ได้ครับ
เนี่ยทำงาน
ครับผม แบกให้คอยเนี่ย เดี๋ยวผมปาดให้พันแบงใส่ถุงครับผม อุ๊บหลังงามอยู่ นี่แผ่นเดียวเลยเนาะ
มาคนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บโอ้ หายคนไร หนีคนเป็นไร หายไปหนึ่งช็อตพี่น้องเลย
โอเคครับผมอันนี้เหลือไว้ครับผม เดี๋ยวลงต้นกันครับผม อุ้ยได้สามแม่ ไม่ ตอดเจ็บด้วยนี่ กีดก่อนให้มันทำมาต่อ
ห้างหุ้นส่วนเล็กในจำกัดพี่น้อง
<laughs> ไปครับลงต้นกันครับผมโอเคพี่น้อง เจอกันด้านล่างครับผม
ลมแรงครับผม ไปครับผมลงไปพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง ก่อนออกจากป่าครับผมก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ พออีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ต้นแต่พี่น้อง ต้นสะเดามันบังไว้ครับอยู่ข้างทางครับผมก็เลย ลอดตาเขาครับ ก็หางงามเติบอยู่พี่น้อง ครับผมเดี๋ยวเบิ่งเลยพี่น้องยกกิ่งต่างๆครับผม อยู่ต้นแต่น้อยๆนึงพี่น้องนะ โอ้นะครับ อยู่ต้นแต่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งต้นนะครับผมว่า สิได้กระดืบหรือว่าสิตีถอยขึ้นพี่น้อง ครับก็ น่าจะกระดืบขึ้นไปเด้อพี่น้องเนาะก็ ขึ้นต้นนี้เพื่อกระโดดเกาะงามนี่พอดีครับผมกระตอดกระตอดกระตอดกันไปทุนหอดงามเพิ่นก็น่าจะหอดไปพอดีครับผมไปครับลุยเลยพี่น้อง
ครับพี่น้อง ตอดดีหลีครับ ขึ้นมาหอดห้างมังหันนี่ ปะปะบด ตอดเป็นตะนายพี่น้องโทรศัพท์ตอดเบิด ลมก็แห้งครับ
ครับผม วันจะเอาบ่อยู่นะครับ
เออ
วันจะเอาบ่อยู่กับมันตอดครับผม
โอ้เต็มหมวกเต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย แบกครบจังน้อยกันครับ บอกให้ไปหาพรานหมดก็บอกฟังแม่พี่น้องแม่ เอานำเลยพี่น้องนำเลย ปล่อยต่อได้ตามใจชอบครับผม มันพะยะค่ะ
ตายบ่ได้
ครับน้ำงามๆเลยครับ
หัวต่อเด็กเย็บ
ตอดเจ็บตอดปวดพี่น้อง ผมเอาก็บ่ฟังครับ จักมันเครียดยังกัน
ครับผม ดูครับผม
ตรวจคักตรวจเนี่ยครับผม
ตอดดีครับผมโอ้ ตาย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  นี่นะครับ ของผมก็ safe ถือว่า safe ดีหน่อยครับผมก็บางส่วนถ้าตรงไหนตึงมันก็ต่อทะลุครับผม ครับผมผ่านมันลำดูต้องต่ออย่างเดียว
เขาให้ถอดถุงมือออก
โอ้แต่ต่อถุงมือไม่รอดแน่พัน
เขาบ่ให้ใส่ดอกมันตอดบ่ถึก
นี่ คนข้างบนครับคนข้างบนก็ ตอดจริงๆครับผม มันเจ๋วครับ
ครับผมพี่น้องงามๆครับ
น้องๆหนูๆ คือว่า การมือยังใหม่ๆอยู่นะครับก็ ไม่ควร นั่นนะครับ save ตัวดีๆเลยครับตัวนะครับ มันดูจริงๆครับพี่น้องมันเอาให้ได้เลยครับ
พันใช่ไหมที่เอาให้ได้นี่
ถ้าเป็นไปได้นะครับลงได้ก็ ปาดล้างได้ครับ ปาดล้างได้แต่บางทีก็จะเบาหน่อย แต่บางทีก็ไม่ละต่อแล้วครับ
ครับผมแผ่นที่สองพี่น้อง งามๆครับผม เออเด้อครับ ผมมันขาวหลายนะครับเดี๋ยว
เรื่องผม save ตัว
สิหาว่าบ่บอก ว่าผึ้งใหญ่มันตอดเด้พี่น้อง
มาได้ตอด
บ่แม่นผึ้งมิ่ม ถ้าเป็นผึ้งมิ่มมันก็ตอดเจ็บคือเก่าแหละครับ
ผ่านเลยรีบๆนะครับผม นะครับขนาดนั่งอยู่รบกวนนะครับ จากหายไปหลัก
เดี๋ยวจะได้โรยลงก่อนพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวไปรับของพันเลยครับผม ไปครับ
ไปพี่น้องไปครับลงจากดงเหล็กในครับผมก็ น่าจะจบแค่ครั้งนี้แหละพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้ำด้วยนะครับเด้อไปครับผมกลับบ้านครับผมสวัสดีครับ